และในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้ท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ ห้าสิบสี่ ออกข้างวันที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข สามหนึ่งหก หนึ่งศูนย์สาม สามหนึ่งหก หนึ่งศูนย์สาม รางวัลเลขห้าตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งหก หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งหก หนึ่งศูนย์สาม รางวัลเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข หกหนึ่งศูนย์สาม หกหนึ่งศูนย์สาม รางวัลเลขสามตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สาม รางวัลเลขสองตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์สาม ศูนย์สาม และรางวัลเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสาม หมายเลขสาม การออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกตัวก็แม่นได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปแม่นจะได้สืบต่อเลขรางวัลหวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ผู้ตางหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี ได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่งขอเชิญ ขอขอบใจคณะกรรมการ อุปกรณ์ออกเลขรางวัลได้หมุนเป็นครั้งที่หนึ่งเพื่อให้หน่วยบาน กิ่งสลับคอยกันไปมา หน่วยบานนำสัตว์ครั้งที่หนึ่งก็ตกลงมาสู่บนหาบทางด้านนอกเป็นที่เรียบร้อย หมายเลขนำสัตว์ครั้งที่หนึ่งได้แก่หมายเลข สามเจ็ด นามสัตว์เลขลิน หมายเลข สามเจ็ด นามสัตว์เลขลิน ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจาก กระทรวงยุติธรรมได้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์รางวัลเป็นครั้งที่สองขอเชิญ ขอขอบใจคณะกรรมการ อุปกรณ์รางวัลได้สืบต่อเป็นครั้งที่สอง เพื่อให้หน่วยบานได้สืบต่อกิ้งสลับค่อยกันไปมาเติมอีก หน่วยบาน นำสัตว์ครั้งที่สองได้ตกลงมาสู่บนหาทางด้านนอกเป็นที่เรียบร้อย นำสัตว์ครั้งที่สองได้แก่หมายเลข หนึ่งหก นามสัตว์เลขเพิ่ง หมายเลข หนึ่งหก นามสัตว์เลขเพิ่ง ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์รางวัลเป็นครั้งที่สามถึงเป็นครั้งสุดท้ายขอเชิญ ขอขอบใจคณะกรรมการ อุปกรณ์ออกเลขรางวัล ได้สืบต่อหมุนเป็นครั้งที่สาม เพื่อให้หน่วยบานที่ยังเหลือได้สืบต่อกิ่งสลับค่อยกันมาเต็มอีกเทื่อหนึ่ง หมายเลขนามสัตว์ครั้งที่สามได้แก่หมายเลขสามเก้านามสัตว์เลขกระปู หมายเลขสามเก้านามสัตว์เลขกระปู การเสียเลขนามสัตว์ก็ได้ออกมาครบสามนามสัตว์เป็นที่เรียบร้อย ผลการออกเลขรางวัลหวยตำราฝันสามทับสี่สิบ ประจำงวดที่ห้าสิบสี่ออกข้างวันที่สิบห้าเดือนกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ด มีสามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลขสามเจ็ดนามสัตว์เลขลิน หมายเลขสามเจ็ดนามสัตว์เลขลิน หมายเลขหนึ่งหกนามสัตว์เลขเพิ่งหมายเลขหนึ่งหกนามสัตว์เลขเพิ่ง หมายเลขสามเก้านามสัตว์เลขกระปูหมายเลขสามเก้านามสัตว์เลขกระปู ต่อไปเมนจะได้ประกาศผลการออกเลขรางวัลให้ทางรับทราบเต็มอีกเทื่อหนึ่ง
ท่านผู้ชมที่ผ่านไปแล้วนั้นก็แม่นผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ ห้าสิบสี่ ของวันพฤหัสวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด พิธีกรจะขอทวนคืนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันตื่มอีกครั้งหนึ่ง รางวัลที่หนึ่งเลขเสียงหกโตได้แก่หมายเลข สามหนึ่งหก หนึ่งศูนย์สาม สามหนึ่งหก หนึ่งศูนย์สาม และเลขห้าตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งหก หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งหก หนึ่งศูนย์สาม และเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข หกหนึ่งศูนย์สาม หกหนึ่งศูนย์สาม และเลขสามตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งศูนย์สาม เลขสามตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งศูนย์สาม และเลขสองตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม เลขสองตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์ สาม และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสาม หมายเลขสาม จากนั้นสืบต่อออกเลขตำราฝันหรือเลขนามสัตว์ สามทับสี่สิบ ออกสามครั้งด้วยกัน ครั้งที่หนึ่งได้แก่หมายเลข สามเจ็ด ถือกับเลขนามสัตว์เลขลิน สามเจ็ด ถือกับเลขนามสัตว์เลขลิน และเลขสองตัว และออกครั้งที่สองได้แก่หมายเลข หนึ่งหก ถือกับเลขนามสัตว์เลขเพิ่ง หนึ่งหก ถือกับเลขนามสัตว์เลขเพิ่ง และออกครั้งสุดท้ายครั้งที่สามได้แก่หมายเลข สามเก้า ถือกับเลขนามสัตว์เลขกระปู สามเก้า ถือกับเลขนามสัตว์เลขกระปู ท่านผู้ชมท่านสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดผ่านแห่งชาติลาวช่องหนึ่ง มาฮอดนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในงวดต่อไป สำหรับมื้อนี้สบายดี
เอาให้เมีย ยามเสียก็บ่ต้องมองมน เมียบ่ต้องไปคิดกังวล